นึงก็แล้วกันเราจะต่อความสนุกสนานไปเลยละกัน
ถูกต้อง
ใช่
กับเจ๊าะแจ๊ะริมจอของเราคุณผู้
ค่ะ
อืม
ชมเจ๊าะแจ๊ะริมจอวันนี้บอกเลยว่าสุดปังนะจ๊ะน้องนุ๊ก ธนดลคนโก้ของเรา
อืม
เป็นนักร้องอยู่ดีๆนี่คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ไปตัดหญ้าซะแล้วเป็นคนสวนซะแล้วจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
อ้าว เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจาะแจ๊ะริมจอ
นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วยังปลอมตัวเป็นคนสวนได้ด้วยสำหรับนุ๊ก ธนดล <laughs> ลงมือตัดหญ้าครั้งแรกคอสตูมจัดเต็มไปเลยสิคะเสื้อกางเกงยังพอเข้าใจแต่หมวกกันน็อกมาไงฮือพอคุณป้ายเป้ยเอาออกแน่บักลาจิตัดหญ้าฮือเบินเครื่องเอาเรื่องอยู่เด้อแต่จังใดก็รอคือเก่านั่นล่ะ <laughs>
รกมากครับ
คนสวนหล่อบอกต่อด้วยเก่งแท้เนาะพนุกคนโก สภาพหัวเหอเปิงค่ะ <laughs> ก็ย่าติดปากเต็มหน้าไปเลยสิคะพ่อหนุ่มแก้มแดงเอาจริงแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเพียบเลยล่ะค่ะบอกเก่งแท้เนาะพ่อบ้านตัวจริงทำได้ทุกอย่างขยันแบบเนี้ยเอาใจ เอฟ ซี ไปเลยอะค่ะ
เจาะแจ๊ะริมจอ